สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือราชศักดิ์ลูกหมู่5ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์นะครับพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือยามาวลักกี้บันเทิงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานารายพิกัด 112 ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับฝ่ายแดงก็คือยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นพิกัด 105 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นเควกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือ9ล้านสจดระยองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัด 127 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยให้ยกสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์ท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 นะครับต้องมีแอดอำนาจก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกัน 2 คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่ 14 สายดีนัดแรกของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือราชศักดิ์ลูกหมู่5นะครับหรือว่าเกียรติหมู่5หรือว่าทอเพชรระนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าวอวันนิมิตนะครับหรือว่าดาบนายดงครั่งนะครับพิกัดก็คือ 112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย 20 ปีสูง 172 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวนะครับตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าเรือจากเวทีเมืองกรุงไปนานอยู่พอสมควรนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติหมู่5นะครับมีทางด้านหมวดทานะครับร้อยตรีกีทาทองปะศรีนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนสิงหเดชนะครับชายภูเก็ตที่จังหวัดภูเก็ตนะครับชก117 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเหยี่ยวขาวภูเก็ตพาวเวอร์ไทยบ็อกซิ่งนะครับที่จังหวัดภูเก็ตชก116 ปอนด์ครับล่าสุดนะครับแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนนำขบวนชอเกตวีนาที่จังหวัดพัทลุงนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่บวกเกียรตินาประขอชก113 ปอนด์เมื่อวันที่16 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายนะครับและเป็นการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรทั้ง3ฝ่ายเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องมีชัยเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดวัย17 ปีสูง165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาบูเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอสุนทีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนไก่ชนกวยบางคอแหลมครับที่จังหวัดมหาสารคามหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเจ้าภูผากวยบางคอแหลมนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดล่าสุดนะครับกลับเข้าสู่เมืองกรุงนะครับแพ้คะแนนเพชร9ล้านอีเกิลมวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทยชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟสรุปแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 172 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 165 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 40-50 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงิน 40 ไฟใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 54-55 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน 55 กิโลก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้สภาพร่างกายก็ถือว่าใกล้เคียงกันไม่แตกต่างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินล่าสุดเพิ่งจะกลับเข้ามาที่เวทีเมืองกรุงไฟแรกแต่ก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแต่พูดถึงกระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงนี้ไม่เป็นรองนะครับในอดีตเคยปะทะกับช่วยชาติชุมอรุณฟาร์มนะครับกระจรศักดิ์ศรีโอปอนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยมาแล้วนะครับก็ถือว่ากระดูกไม่เป็นรองเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังหายจากเวทีเมืองกรุงนะครับไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับเหลือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ2ปีนะครับก็มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับฉะนั้นสภาพร่างกายของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้จะดูได้ใหญ่กว่านะครับได้ลอยได้สูงกว่านะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์ลูกหมู5นะครับดูว่ากระดูกไม่เป็นรองนะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านก้องมีชัยจิตเมืองนนท์นะครับไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกของมวยรอบปูนเสือมาของได้สำเร็จนะครับคู่ที่1นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์ลูกหมู5ครับมาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือสายดีนัดแรกของทั้งคู่อีก1คู่นะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือยามาลลักกี้บันเทิงนะครับหรือว่าหมี 42นะครับหรือว่าราชประชาต่อแย้มสวนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายนะครับหรือว่าสอพับพานารายนะครับพิกัด112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยามานนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับวัย 19 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงอาวุธเร็วศอกคมหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าเคยพลิกแพ้น็อกคู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเชียบเกียรติเพชรคอยดูแลนะครับเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้น็อกยกที่3นะครับพายงามสอนนฤมลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 105 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้สกาจิตสิทธิ์เจเมที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก 108 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมปี 66 นะครับแล้วก็เรือจากเวทีเมืองกรุงไป 1 ปีเต็มๆนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ 1 ปีนะครับก็พลิกแพ้น็อกยก 3 ให้กับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายที่เวทีราชดำเนินชก 112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ถือว่ายังมีสะดุดอยู่นะครับแพ้รวดมาทั้ง 3 ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์เป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับวัย 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ส.พับพานารายที่จังหวัดจันทบุรีนะครับมีคุณพ่อนะครับสำราญสอนพรหมเป็นคนดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรเอกสจิตประเสริฐที่เวทีช่อง7ชก110 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมที่เวทีช่อง7ชก111 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับหมี 42 ลักกี้บันเทิงที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2สะดุดแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 60 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 50 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 54 ถึง 55 กิโลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ53 กิโลนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่านะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้ว 1 ครั้งด้วยนะครับที่เวทีราชดำเนินชก 112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพลิกชนะน็อกทางด้านฝ่ายแดงมาได้ในไฟล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะโดนน็อกนะครับสถานการณ์ในบนล็อกนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่าพลิกแพ้น็อกให้กับทางด้านพายพยัคฆ์ไปในไฟล่าสุดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตานะครับและมีคะแนนแรกของมวยรอบปูนเสือเป็นเดิมพันด้วยนะครับกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับถึงแม้ว่าสถิติจะเป็นรองเพราะว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับแต่กระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับและที่สำคัญนะครับไฟนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรด้วยนะครับสายทีมงานคนจัดบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานารายไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกมวยรอบปูนเสือมาครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยามานลักกี้บันเทิงครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือยอดกุมารรถสวยจ่าเจนนะครับหรือว่ากุมารทองสันติอุบลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นนะครับหรือว่านกเขาน้อยนกเขากม11นะครับหรือชื่อเก่าก็ออฟไซด์หัวโรงน้ำแข็งนะครับพิกัด105ปอนด์นะครับคู่นี้เดิมทีก็จะเป็นทางด้านมนพระรามนะครับจะชกกับวายุน้อยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับทางต้นสังกัดนะครับของทางด้านมนพระรามนะครับแจ้งถอนไปนะครับเนื่องจากว่ามนพระรามได้รับอาการบาดเจ็บจากการฟิตซ้อมนะครับจึงต้องแจ้งถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตมาเสียบแทนทางด้านมนพระรามนะครับและเป็นการแก้มือล้างตาด้วยนะครับเพราะว่าเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินวายุน้อยที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาแก้มือล้างตากันอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงมาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดกุมารก็เป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย 24 ปีสูง 160 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสัดแข้งแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าแทงยัดไส้แรงศอกอันตรายนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตมีจ่าเจตทองพิมายนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 107 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลที่เวทีช่อง 7 ชก 105 ปอนด์ล่าสุดนะครับสะดุดแพ้คะแนนวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่เวทีช่อง 7 ชก 104 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ 2 ไฟต์สะดุดแพ้ 1 ไฟต์ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัย 25 ปีสูง 162 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงปั้มตีแข็งแกร่งศอกส่วนอันตรายบูดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พอหอมกลิ่นนะครับมีเสียชัยพยับหอมกลิ่นนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับยกมังกรเปิ้ลนครที่เวทีราชดำเนินชก101 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนยอดกุมารรถสวนจ่าเจตที่เวทีช่อง 7 ชก104 ปอนด์ล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนเพชรนิวัฒน์สจารุวันที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก104 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 160 เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 162 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 80 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ51 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ50 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับพลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับที่เวทีช่อง 7 ชก 104 ปอนด์เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่เคยเบียดเอาชนะคะแนนมาได้ที่ในไฟต์ล่าสุดครับที่ทั้งคู่พบกันมานะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่เวทีเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มเวทพิกัดเป็น 105 ปอนด์นะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดกุมารมาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวเป็นรองจึงต้องชกปล่อยๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ยังชอบไปที่การเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นนะครับเคยชนะมา1ครั้งด้วยนะครับและการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านยอดกุมารรถสวยจากเจดไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือ9ล้านสจแดนระยองนะครับหรือว่าโรงเรียนตักสินระยองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับหรือว่าสเทียนโพหรือว่ากล้วยฉวางนะครับพิกัด127ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ9ล้านเป็นนักชกจากจังหวัดจันทบุรีนะครับวัย21ปีสูง175เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเปิดเกมตีนหน้าแรงนะครับคว้าคอไล่แขนแทงยัดไส้แรงหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์นะครับมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อคอยดูแลนะครับแล้วก็มีสจแดนนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก126ปอนด์หลังจากนั้นนะครับก็แก้แค้นชนะคะแนนศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อหลงต้มที่เวทีราชดำเนินชก125ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3ดีเซลน้อยสอดำเนินที่เวทีช่อง7ชก126ปอนด์นะครับเมื่อวันที่27ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย26ปีสูง170เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์ที่นครศรีธรรมราชมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์เป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนฉมวกเพชรแอสสันปาตอนนะครับที่สวนสยามนะครับศึกเดอะฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานนะครับชก128ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับที่ทีช่อง7ชก128ปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนน่ารักปอประจักษ์ที่สุราษฎร์ธานีนะครับศึกเพชรยินดีสัญจรนะครับชก128ปอนด์นะครับเมื่อวันที่2มกราคม68ที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1แล้วก็สรุปแพ้2ไฟต์นะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ175เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ170เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ70ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง62กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน 62-63กิโลนะครับเวทปะทะหรือว่าเวทปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่านะครับสังเกตได้จากไฟต์ล่าสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงชก126ปอนด์เท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชก128ปอนด์นะครับก็ถือว่าเวทปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่านะครับวันนี้ต่อย127นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็อาจจะปล่อยขึ้นมานิดหน่อยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็บีบลงมาหานิดหน่อยนะครับคู่นี้นะครับกระดูกดีเวท ปล่อยๆใหญ่กว่าก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบเรื่องความหนุ่มความสดนะครับร่างกายดีฟอร์มการชกก็ดูดีกว่าด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ9ล้านสจได้ระยองหนุ่มสดร่างกายดีฟอร์มดูดีกว่าด้วยนะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่นะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ9ล้านสจแดนระยองครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์ลูกหมู่5นะครับดูว่าร่างกายใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้ใหญ่กว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์ลูกหมู่5คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยามานลักกี้บันเทิงนะครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกไม่เป็นรองแน่นอนนะครับและวันนี้หน้าเสือบรรยากาศดูได้เปรียบด้วยเพราะว่ามาพิษซ้อมอยู่สายทีมงานคนจัดเคยพลิกแพ้มานะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยามานลักกี้บันเทิงคู่ที่3ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นนะครับเคยชนะมา1ครั้งนะครับและวันนี้การเตรียมตัวดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินวายุน้อยพอหอมกลิ่นคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ9ล้านสจไดระยองนะครับหนุ่มสดร่างกายดีกว่านะครับฟอร์มก็ดูได้เปรียบด้วยและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดง9ล้านสจไดระยองครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ